สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง znytv นะครับผมวันนี้นะครับเรามาเปิดรายการใหม่ครับผมเป็นรายการรีวิวรถนะครับผม เราก็เปิดประเดิม EP 1นะครับด้วยเจ้าคันนี้นะครับผม นี่นะครับคือเจ้า Phantom 200 นะครับผม นะครับผมคันนี้นะครับมากับปริมาตรเครื่องนะครับผม196 cc นะครับผมเป็น สูบเดียว ถือว่าดีมากคันนี้นะครับผมจ่ายน้ำมันนะครับผมด้วยคาร์บูเรเตอร์นะครับผมถือว่าแบบ ยังใช้ดีมากในสภาพนี้ คันนี้นะครับผมก็จะมาสไตล์แนว bubble นะครับผม โดยรวมก็ถือว่าเก็บงานมาดีมากครับคันนี้นะครับผมเริ่มจากด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าครับก็จะเป็นปั๊มนิชชินนะครับผม2 pot ถือว่า เป็นอะไรที่ดีมาก นี่ อันนี้นะครับผมเป็นของแต่งพิเศษ จากเจ้าของรถ น่าจะแบบเป็นแบบแนวแบบอวกาศ ผมชอบมากติดปีกมาครับผมคันนี้นะครับสามารถวิ่งได้290 GPS นะครับผม พอแบบเวลาเราวิ่ง200ใช่ไหมผมคันนี้เขาก็กางปีกและบินได้เลยนะครับผม คันนี้ครับถือว่า ดีมากนะครับผมแต่คันนี้ ขาดไม่ได้เลยที่นั่งด้านหลัง ถึงเราจะมีครับแต่ก็นั่งไม่ได้เพราะมัน เล็กมาก ใครนั่งก็ เจ็บนิดนึงแต่ก็อดทนเอานะครับผมนี่ สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดคือเห็นด้านหลังเป็นจานดิสนะครับผม ด้านหลังก็ให้เบรก2 pot มาเหมือนกันถือว่า ดีสุดๆคันนี้นะครับผมก็ โดยรวมก็ สภาพดีเก็บงานมาดีพอสมควรนะครับผมเพราะว่า เจ้าของรถเขาน่าจะเก็บทุกอย่างเลย ด้านหลังก็มีการ ตัดออกและเปลี่ยนเป็นไฟ LED นะครับผมเป็นแบบแนว คลาสสิก modern หน่อยๆนะครับผมคันนี้นะครับผมสเปคคร่าวๆก็ เครื่องนะครับผม196 cc นะครับผมเป็น6เกียร์ครับผมถือว่า not bad นะครับผม ก็ คันนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ 16.48 ม้านะครับผมแรงบิดก็ไม่ต่างกันครับผม 16.7 นิวตันเมตรนะครับผม คันนี้นะครับบอกเลยว่า ชายฉกรรจ์ต้องชอบครับผมบอกเลย ชายฉกรรจ์ชอบนะแต่สาวอาจจะไม่ชอบนะเพราะว่า ให้ดูอีกรอบมันเล็กจริง มันเล็กจริงๆอันนี้แบบจากใจผมเคยนั่งนะแม่ง หีโป่งมากครับผม คันนี้ ก็ ที่ทำมาของแต่ง ก็ มีทำด้านหน้าเอาง่ายก็ทำยกคันนะครับผม เก็บสภาพใหม่หมดถือว่าแบบ แม่งสวยชิบหายครับผม นี่ ด้านหน้านะครับผม อันนี้ครับผมยังเป็นไฟหลอดเหมือนเดิมนะ ถ้าผมแนะนำนะผมว่าเปลี่ยนเป็น LED น่าจะสวยกว่าเดิมนะครับ แต่ไฟเลี้ยวนะครับเขาให้มาเป็น LED นะครับผม ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกัน LED ครับ ล้อนะครับผม คันนี้นะครับผมยางหน้าเป็นขอบ 17 นะครับผมยางนะครับขนาด 110 นะครับผมทับ 90 นะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นขอบ 15 ขอบ 15 นะครับผมยางขนาด 150/90 นะครับผมถือว่ายางที่บึ้มบึ้มคือลือคือลือนะครับผม ยางใหญ่มาก แล้วก็ถ้าเปลี่ยนยางทีก็ อ่วม คันนี้ บอกเลยว่า โคตรพ่อโคตรแม่แกตลิงครับผม ตดดุมาก ขนาดนี้ท่อเดิมนะครับผม ท่อเดิมออก2รู แต่ตดแม่ง นึกว่า S1000 RR ผมพูดจริงคันนี้ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าไมค์ดีกว่าครับ ส่วนตัวผมรู้สึกชอบมากนะครับผม นี่ครับผมก็มาดูกันที่หน้าไมค์นะครับผม นี่ ส่วนตัวผมชอบหน้าไมค์มากนะครับผม หน้าไมค์แบบ feel แบบเรืองแสงแม่ง สวยจริง นี่นะครับผม ไฟท้าย ไฟเลี้ยว LED ให้มา ครบตาม step นะครับผม ถือว่าเป็นคลาสสิกที่ผสมกับ ยุคใหม่ได้ดีมากนะครับผม ด้านบนนะครับผมก็ตามสไตล์ครับผม รถ คลาสสิกนะครับ นี่ก็จะมี3สหายนะครับผม เป็นไฟเอ็นไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟสูงนะครับผม เดี๋ยว
เรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม บอกเลยว่า เร้าใจจริงๆ นี่ครับ ขนาดนี่ท่อเดิมนะครับผมถือว่าลั่นมาก เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟัง หนึ่งสเต็ป เสียง ดุไม่ได้
ขนาดนี้ยังไม่ขับนะครับผม อย่างกับแก๊สลิงปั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 งนะครับผม ส่วนตัวผมว่าแม่งเป็นคลาสสิกที่ทุกคนต้องหาจับได้นะครับผม คันนี้นะครับผม มือสอง ถือว่ากำลัง น่าครอบครองนะครับผม คันนี้นะครับมือสองอยู่ที่ประมาณ 20,000 แบบ สภาพแบบกลางๆหน่อยครับ ประมาณ 22,000 นะครับผม ถือว่า น่าเอามาทำ เพราะว่าคันนี้นะครับผม ทำยังไงมันก็สวยนะ แบบ สวยจริงแบบสู้แบบยุคใหม่ๆได้เลย ถึงมันจะเป็นแบบคาบูไม่ใช่หัวฉีดประหยัดน้ำมันอะไรเงี้ย แต่แบบ แรงนะครับผม แบบ R16 R15 เงี้ย วาล์วเปิดนี่ตามไม่ทันนะครับ เพราะว่าคันนี้ VTEC ครับผม โลโก้ Honda เราติด VTEC มาไม่ต้องห่วงแบบแป๊ะแป๊ะอย่างนี้เลย บอกแค่นั้นแหละ VTEC Expert โลกเปลี่ยน โดยรวมนะครับผมถือว่าคันนี้ก็เก็บสภาพมาดีครับผมเจ้าของก็ดูแลดี แต่ ผมชอบมากครับปีก คันนี้นะครับผมวิ่ง 290G เปิดปีกบินได้ เชื่อผม คันนี้เฟี้ยวมาก แล้วก็ถ้าใครจะซื้อ Phantom นะครับผม ผมแนะนำเลยนะว่า เบาะที่นี่นะครับผม ถอดทิ้งนะครับผมอย่าไปใช้ ถ้าคุณมีเมีย เมียนั่งถัง คุณนั่งเบาะทุกอย่างจบ โอเคครับ ขอบคุณครับ